สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบะหมี่สุกมาได้ค่ะเด้อแซ่บนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ แกงหน่อไม้บ่แม่นน้อยเลยค่ะทุกคนหม้อใหญ่หนึ่ง <laughs> บ่มีสุกค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญไปเลาะนามาค่ะทุกคนไปเลาะเบิ่งว่าเขาเกิดดีบ่ค่ะ ก็มีทั้ง เกิดดีบ่ดีเนาะค่ะหม้องใดมีน้ำก็เกิดบ่ดีค่ะทุกคน สิได้ดำเอาค่ะ <laughs> บ่มีสุกค่ะทุกคน ซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด หวาน เป็นหม่มี พี่น้อง กันนี่ล่ะเพิ่นเอามาให้ค่ะ หวานค่ะทุกคนหวาน บ่รู้ว่าพันธุ์หยังเนาะค่ะเนาะหวานหวาน ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อที่มาให้ยายเพ็ญ บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญก็ มีเรื่อง สิมาเว้ามาคุยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ หอมหวาน ยายเพ็ญน่ะ ได้รับ คำถามหนึ่งจาก FC เนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะ อ่านอยู่4รอบค่ะทุกคนคำถามเนี่ย <laughs> ทักทายยายเพ็ญมานะคะเนาะ ในเพจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะเพิ่นทักยายเพ็ญมาว่า ยายเพ็ญ ผ่านมาจากประเทศ จังได้แต่งงานกับสามีคนปัจจุบัน ทุกคนนะ คำถาม <laughs> ยายเพ็ญผ่านมาจากประเทศ จังได้มาแต่งงานกับ สามีคนปัจจุบัน ถามยายเพ็ญมาแบบนี้ค่ะ <laughs> กับ เป็นคำถามที่ แรงอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่ายายเพ็ญก็ คิดบวกค่ะมองในแง่ดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจจะถามยายเพ็ญเพื่อจะเป็น แนวทางก็ได้ค่ะเพิ่นอาจอยากสิเดินทางสายฝอก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะ เป็นคนที่กล้าเว้ากล้าคุยเนาะค่ะ บ่มีอิหยังที่ต้องปิดต้องบังค่ะ ก็สิขอตอบเนาะค่ะเนาะ ว่า ชีวิตของยายเพ็ญเนี่ยตั้งแต่เริ่มเนี่ย ยายเพ็ญก็สิขอย้อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันบ่ perfect มาแต่เริ่มเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ตั้งแต่เริ่มยายเพ็ญน่ะ มีแฟนเป็นคนไทยที่พ่อของลูกเนาะค่ะเนาะ แฟนของยายเพ็ญน่ะ พ่อของลูกนี่ก็เจ้าชู้ ยายเพ็ญก็เคยบอกให้พี่ให้น้องฟัง EP ก่อนๆแล้วเนาะค่ะแต่ผู้ใดที่เป็น FC เก่าของยายเพ็ญก็พอสิฮู้เรื่องราวของยายเพ็ญอยู่เนาะค่ะ เจ้าชู้ นี่แหละต้นเหตุที่เฮ็ดให้ชีวิตของยายเพ็ญ ได้มาพ้อกับสามีของยายเพ็ญคนปัจจุบันเนาะค่ะ ก็ย้อนความว่าแฟนคนไทยนี่เจ้าชู้ มีผู้หญิงเยอะ ผู้หญิงหลาย บ่ซ้ำหน้า ยายเพ็ญก็ทนอยู่ 3 ปีเนาะค่ะเนาะ มันเจ็บปวดเด้อค่ะทุกคน 3 ปีก็ถือว่าโดนอีหลีเด้อค่ะทุกคน ก็มาหองมาแหงกัน จนยายเพ็ญน่ะทนบ่ได้ ก็ได้เลิกลากันเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ได้หนีนั่นแหละค่ะ ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร เพื่อจะบ่ให้แฟนคนนี้ตาม เพราะว่าแฟนพ่อของลูกของยายเพ็ญนี่เขารับบ่ได้ ถ้ายายเพ็ญไปเฮ็ดงานร้านอาหาร สมัยนั้นเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็จั่งได้หนีนั่นแหละค่ะ ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร พอยายเพ็ญไปเฮ็ดงานร้านอาหารเนาะค่ะ ร้านอาหารที่ยายเพ็ญเฮ็ดเนี่ย 95% จะเป็นลูกค้าต่างชาติค่ะ ยายเพ็ญก็ได้เว้าได้คุยกับต่างชาติซุมื้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราต้องต้อนรับ รับออเดอร์ ก็ได้มาพ้อนั่นแหละค่ะ ที่ยายเพ็ญเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ แฟนคนนอร์เวย์ แฟนคนสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละค่ะ คนนอร์เวย์ก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ก็เฮ็ดให้ต้องได้เลิกกัน พอมาพ้อคนสวิตเซอร์แลนด์ คนสวิตเซอร์แลนด์ก็จั่งเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีเมีย ยายเพ็ญก็บ่อยากสิขึ้นชื่อว่าเป็นเมียน้อย ยายเพ็ญก็เลยต้องเลิกลานั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นเพราะตรงนี้นำเนาะค่ะ ยายเพ็ญเว้าถึงเรื่องราวว่ายายเพ็ญเคยอกหักนั่นแหละค่ะ มี FC ถามยายเพ็ญมาว่ายายเพ็ญเคยอกหักบ่ ยายเพ็ญก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ อาจสิเป็นตรงนี้นำล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นได้มีคำถามมาถามยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญน่ะก็ตอบแบบนี้เด้อค่ะเด้อว่า ผู้หญิงเฮาเนาะค่ะเนาะ ร้อยทั้งร้อยล่ะค่ะ บ่มีไผดอกค่ะ ที่อยากสิมีหลายผัวเนาะค่ะ ก็อยากสิมีผัวเดียวเมียหนึ่งกันทั้งนั้นเนาะค่ะ แต่ผู้ใดที่เพิ่นชีวิตของเพิ่นราบรื่นดี บ่มีอุปสรรค บ่มีปัญหา เพิ่นก็สิบ่คือยายเพ็ญเนาะค่ะ ก็สิดีไปเนาะค่ะ แต่ว่ายายเพ็ญน่ะ ตั้งแต่เริ่มก็สะดุดแล้วค่ะ ตั้งแต่แฟนคนไทยเนาะค่ะเนาะ พ่อของลูกเนี่ย ชีวิตของยายเพ็ญก็สะดุดมาแต่เริ่มแล้วค่ะ ก็คือชีวิตของยายเพ็ญน่ะ มันบ่สวยหรู บ่เพอร์เฟกต์เลยค่ะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตของยายเพ็ญน่ะ จนมาฮอดมื้อนี้ล่ะค่ะ มาเจอกับแฟนคนปัจจุบันนะคะก็นับเอาเนาะค่ะเด้อ <laughs> เนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็อ่านอยู่4รอบค่ะทุกคน <laughs> 4รอบค่ะ ยายเพ็ญก็ บ่ได้เคียงกับคำถามอีหยังเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเพิ่นอาจจะมีเหตุผลถึงถามก็ได้เนาะค่ะคิดในแง่ดีในแง่บวกเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ <laughs> ที่ถามยายเพ็ญมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ก็มี FC ถามยายเพ็ญมาอีกเนาะค่ะ เพิ่นถามยายเพ็ญมาว่า ยายเพ็ญเคย ไปต่างประเทศบ่ว่าซั่นว่า ยายเพ็ญเคยไปเที่ยวต่างประเทศเด้อค่ะ แต่ว่ายายเพ็ญน่ะบ่เคยไปประเทศบ้านเกิดของสามียายเพ็ญค่ะเพราะว่ายายเพ็ญน่ะ เดินเรื่อง มันบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับวีซ่านั่นน่ะเกี่ยวกับเอกสารนะคะทุกคนมันบ่ผ่านค่ะก็เลยบ่ได้ไปเนาะค่ะแต่ว่าประเทศอื่นๆก็สามียายเพ็ญก็พายายเพ็ญไปเที่ยวอยู่ค่ะ เนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ <laughs> คำถาม ยายเพ็ญอ่านอยู่4รอบอีหลีเด้อค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญบ่เคยเจอคำถามนี้มาก่อนค่ะ <laughs> สิว่าแฮงก็แฮงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายเพ็ญก็คิดในแง่บวกเอาล่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ <laughs> มีสุขหวานค่ะทุกคน ถ้าผู้ใดที่เป็น FC เก่ายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะก็พอสิฮู้เรื่องราวชีวิตของยายเพ็ญอยู่เนาะค่ะยายเพ็ญก็เคยบอกให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะว่าความเป็นไปมาจั่งใดเนาะค่ะ ก็ได้เลิกลากับ พ่อของลูกล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ ยายเพ็ญได้เปลี่ยนชีวิตมาถึง มื้อนี้ล่ะค่ะ หวาน คุยกับพี่กับน้องแล้วยายเพ็ญอยากสิกินแกงหน่อไม้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญน่ะตอบได้ยายเพ็ญก็ตอบเนาะค่ะ ครั้งแรกที่เจอคำถามนี้ <laughs> ยายเพ็ญเชื่อว่าล่ะค่ะ ผู้หญิงเฮาเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดอยากมีหลายผัวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวยายเพ็ญเองคนหนึ่งล่ะค่ะ ก็บ่อยากสิมีชีวิตเปลี่ยนแปลงบ่อยถึงขนาดนั้นนะคะ ถ้าแฟนคนไทยพ่อของลูกอะดี ยายเพ็ญก็บ่ได้สามีฝรั่งเนาะค่ะ <laughs> แต่ยายเพ็ญน่ะ เกลียดที่สุดก็คือนี่แหละค่ะ คนเจ้าชู้เนาะค่ะ แป๊บเดียวคลิปยาวอีกแล้วทุกคน <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องนี่แหละค่ะ กับเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบะหมี่สุก คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย